คนที่เขาบอกคิดว่าเขาเห็นผีและผีตามมาหลอกหลอนเขา คุณเห็นผีมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบแปดปีครับ
ยี่สิบแปดปีจะบ้าเหรอคุณอายุเท่าไหร่
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดฉันนึกว่าสี่ห้าปีเอาแล้วตอนที่แกอยู่ในท้องแกเห็นยังไงอะ
ผมเห็นแต่ในท้อง
เห็นยังไง
ไม่รู้ <laughs> จะบ้าหรือเปล่าหมอผมเห็นในท้องหมอคือหมอหรือเปล่า
คุณบอกว่าคุณเห็นผี
ครับ
เห็นตั้งแต่ในท้อง
ใช่ครับ
แล้วผีเป็นไง
โอ้โหน่ากลัวมากครับ
น่ากลัวไงอะ
โอ้โหมันหลอกมันหลอกนะครับ
มันหลอกเรายังไงอะ
โอ้โหหลอกครับ
เอ้าแล้วมันจะมาทำร้ายเราเหรอ
ทำร้ายครับ
แล้วทำไหม
ไม่เคยครับ
อ่าแล้วเขารู้ไงว่าจะมาทำร้ายอ่ะ
ผีมันก็อยู่ส่วนผีครับ
อ้าวกูเริ่มงงกับมึงแล้วแล้วคุณถืออะไรอยู่น่ะ
หมอบ้านป่านี่มันปืน
อ้าวกูบ้าอีกที่มึงถือนี่คือปืน
ใช่ครับปืน
เอ็งเอามาทำไมอ่ะ
ป้องกันตัวครับ
ป้องกันตัวทำไมอ่ะ
ผมเห็นผีผมจะยิงผีครับ
จะยิงผี
ครับ
ใช้ปืนนี่ยิง
ยิงเลยล่ะ
ปืนอะไรน่ะ
ไรเฟิล
ยิงไงยิงไงยิงไง
ปังตาย
ใครตาย
ผี
ผมเรียกว่ากูตายเฮ้ยเอาจริงๆผีจริงๆเหรอ
ผีดิบอกปังตาย
ยิงแบบนี้เลย
ยิงเลย
ไหนไหนลองเหนียวไกลดูดิ
ปังตาย
ตาย
ง่ายไหม
คุยทำไมปืนยิงง่ายจังเลยวะ
โอ้โหโดนทุกจุด
และที่ได้ข่าวว่าเคยเป็นทหารมาด้วย
ได้เลยครับนี่ครับเป็นทหาร
และตอนที่เป็นทหารผีก็ตามหลอกหลอน
ครับผม
อ๋อนี่คือทหารเข้าแล้ว
อ่าครับ
แล้วที่ส่งข้อความว่า มันมีผีงูเขียวหางไหม้ด้วย
มีครับ
เป็นไง อาเชิญผีเขาเอาตอนนี้ ผี ผีงูเขียวหางไหม้กำลังลงเขา นี่คือผีงูเขียวหางไหม้
ใช่ครับ
แล้วมันทำไมต้องแลบลิ้นอ่ะ
งูก็แลบลิ้นเฉยไม่เคยเห็นงูไหม
แสดงว่างูนี่สายเลียใช่ไหม
เลียครับ
ไหนลองแลบลิ้นใหม่ดิ นี่ผู้ชมครับนี่งูเขียวหางไหม้ครับ นี่คือผีงูเขียวหางไหม้แล้วที่ส่งไปว่าผีจิ้งจกก็มี ยังไงนะ ไอ้เหี้ยจิ้งจกจริงๆเว้ย ตุ๊กแกมีไหม
เอฟเอเอฟเอ
มีตุ๊กแก
ตับแก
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 อ้าวแล้วผีคางคกอ่ะ โอ้ยพี่มันไม่น่าเชื่อครับว่า มันไม่น่าเฮ้ยยังเหมือนด้วยว่ะ แสดงว่าเขาไม่หลอกครับ เขาไม่หลอกนี่คือผีจริงแน่ร้องมันคางคกเลย แล้วผีเหี้ยยังไงผีเหี้ยมันร้องไงผีเหี้ยเหี้ยเข้า ยังไงน่ะมันท่าอะไรอ่ะ
เหี้ย
เหี้ยไงอ่ะ
เหี้ยอะไรลึก
เหี้ยตะกายตึกครับโอ้ยกูปวดหัวกับผีมึงเยอะเลย และที่มันมีเอ่อเมียบอกว่ามีเสือสมิงอีก
ว้าว
โอ้ยมึงอย่าปลุกกูนะ
ว้าว
ไอ้ เหี้ยสรุป ในตัวมันบรรดาผีมันอยู่ในตัวหมดเลย ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวเหล่านี้มันน่ากลัวขนาดไหนเนี่ย คนอาการเสือสมิงเข้าลิงมีไหม ลิงก็มีฮะ กูพูดหาแล้วมึงออกมาทุกตัวเลย
มัน
โอ้หนุมานเมื่อกี้มีผีหลายผีแล้วที่คุณส่งมาว่าคุณมีองค์พญานาคจริงไหม
มีจริงครับ
ไหนลองเชิญองค์พญานาคลงเนี่ย อ๋อ เอาเลยครับกินลงจริง
มาแล้วพญานาคมาแล้ว มาแล้ว
เอาแล้วจะน้ำทางไงพญานาค
เออจะทำไงเลื้อยดิครับมา
ไอ้เหี้ยเรือจริง
เลื้อยดิเออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพญานาคคุยกันก่อนแล้วทำไมงงมากเลยทำไมต้องทำต้นพญานาคอ่ะ
ก็ต้องเลื้อยดิ
อ๋อนี่พญานาคเลื้อย
พระนาคแปลงกายเวลาเจอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจับได้ก็เลยเลื้อยเลย
เลื้อยเลย
เลื้อยเลย
ขอโทษนะนี่โง่มากเลยพญานาคแดกอะไรเป็นอาหาร
จากแมว
แดกอะไรนะ
จากแมว
จักแนวคืออะไรวะ จักแนวคืออะไร
ไม่รู้
พญานาคปืนอ่ะที่คนมา
ปืนนี่ไงปืน
ไอ้ห่าวมึงจะ